สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิมวันนี้ได้มารีวิว มีดเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้น ด้ามงาฝักไม้ ยาวเฉพาะใบ สามนิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝักหกนิ้วนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ขนาดพกพาสะดวกนะคะ กระทัดรัด งาฉ่ำเป็นรอยร้าวแตกนะคะงา แต่งาสนิทนะคะ ชมใบมีดข้างในนะคะ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดพกพาสะดวกกระทัดรัดนะคะ ใบมีดสมัยเก่านะคะ เหล็กดี สันหนา สันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สันมีดยุคต้นเล่มนี้ของหลวงพ่อเดิม เสมาใบโพครึ่งใบ เหล็กดีเหล็กสมัยเก่านะคะ สนิมไม่กิน เหล็กดำ จานทำด้วยทองเหลืองนะคะสวยเก่าสมบูรณ์ ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ยาวเฉพาะใบ สามนิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝักหกนิ้วนะคะ เสมาใบโพครึ่งใบ จานตรงกลางแน่นนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สันหนามากค่ะ สันเป็นสามเหลี่ยม งาสวย สีฉ่ำ มีรอยร้าวแต่สนิทนะคะ เก่าเดิมๆ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ